ใน TikTok เราเนี่ยมีสองคนพี่น้องขับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปคนหนึ่งก็ ถือไมค์ตะโกนไปอีกคนหนึ่งก็ถือวิดีโอไปจอดหน้าบ้านลูกหนี้เพื่อนบ้านเป็นลูกหนี้แล้วไปถึงไอ้คนที่มีไมค์ตะโกนก็ไปบอกประกาศเลยบอกเอาเงินฉันมาเนี่ยเมื่อไหร่จะใช้สักทีมีความสุขกันดีนักอะไรประกาศไปทั่วหมู่บ้านเลยและน้องสาวก็ถ่ายวิดีโอมาโพสต์ใน TikTok มาโพสต์เป็นคลิปอย่างเงี้ยอาจารย์ได้ดูพอดีแบบเนี้ย เขาถือว่าประจานถึงแม้เขาจะเป็นลูกหนี้คุณไม่มีสิทธิ์ไปประจานเขาแบบนั้นทั่วหมู่บ้านได้รู้กันหมดแบบเนี้ยไม่ได้ผิดถ้าเกิดลูกหนี้เขาไปแจ้งความไอ้เจ้าหนี้คนนั้นอะผิดด้วยและแถมไปโพสต์ในสื่อออนไลน์ทำให้เขาเสียหายอีกแบบเนี้ยยิ่งผิดเพราะนั้นกรณีเจ้าหนี้จะใช้แบบเนี้ยไม่ได้จะทำเป็นคอนเทนต์อะไรอย่างนี้แบบนี้ก็ไม่ได้ อีกอันนึงค่ะที่เรียกว่าประจานเจ้าหนี้คนนี้เขาเป็นออกเงินกู้ ตั้งธงโบกสะบัดหน้าบ้านเลยในกอในขอในคอเป็นหนี้เท่าไหร่ ยอดหนี้กับชื่อคน เต็ม รั้วบ้านเลยและเป็นธงปลิวไสวและถ่ายเป็นคอนเทนต์แบบเนี้ยไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นข้อห้ามที่เจ้าหนี้ทำไม่ได้คือหนึ่งห้ามบอกคนอื่นห้ามเปิดเผยห้ามประจานห้ามทำร้ายร่างกาย แล้วทำอย่างไรอะ ทำอย่างไรที่เจ้าหนี้ที่ยอมให้ลูกหนี้ กู้เงินไปแล้วเนี่ยยอมให้เขายืมไปแล้วเนี่ยใจอ่อนไปแล้วเนี่ยจะได้เงินคืน อ้อยเข้าปากช้างไปแล้วเราจะดึงอ้อยออกมาอย่างไรวันนี้อาจารย์จะสอนวิธีการดึงอ้อย แบบกฎหมายดีไหมเอารัวๆให้อาจารย์หน่อยค่ะ อ้อยเข้าปากช้างคุณใจอ่อนไปให้เขากู้แล้วให้เขายืมไปแล้วไม่ว่าจะมีสัญญาหรือไม่มีสัญญาก็แล้วแต่แต่ทำอย่างไรที่เราจะเอาเงินเราคืนบางคนบอกว่าไม่ต้องให้ดอกฉันต้องการ